ครับสวัสดีครับผมวันฉลองนะครับคนที่ขายปลาร้าสับเซเบอร์นะครับก็จัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับมีหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวปลาแห้งนะครับ นะครับก็สั่งในแฟนแฟนเพจปลาร้าสับเซเบอร์ผมได้นะครับไม่ว่าเป็นปลาร้าสับห้าสิบบาทแปดสิบบาทนี่ก็จัดส่งนะครับของที่ตกค้างเมื่อวานนะครับเนี่ย ก็ไม่ว่าจะเป็นหมูแดดเดียวก็ส่งส่งหมดนะครับส่งแบบเคอรี่นะครับ นะครับหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวปลาแห้งนะครับก็มีหมดมาจากเขื่อนลำปาวแล้วก็ปลาปลาหมึกสามรสอีกนะครับกระปุกละแปดสิบบาทนะครับผมก็จัดส่งได้ จัดส่งทั่วประเทศนะครับผมทั้งในแฟนเพจปลาร้าสับแซ่บเวอร์วันฉลองได้นะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาร้าสับห้าสิบบาทแปดสิบบาทสั่งได้นะครับเด้อจัดส่งทั่วประเทศครับผมไปส่งถึงบ้านเลยนะครับจะมีค่าจัดส่งเคอรี่บวกด้วยแปดสิบห้าบาทนะครับเด้อเอาไม่ว่าจะเป็นหนึ่งกระปุกสี่สิบกระปุกห้าสิบกระปุกแปดสิบกระปุกยี่สิบกระปุกจัดส่ง เหมือนเดิมครับมีค่าจัดส่งแค่แปดสิบห้าบาทเอาซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ
เอ้าเมื่อเช้าพี่หลับไปเลย หลับวนพวกเอง เหรอ ได้ซกบ่อาทิตย์หน้าบ่ฮู้ครับบ่ฮู้บ่ฮู้กันพักผ่อนครับตอนนี้พักผ่อนสวัสดีพี่ผมผมไม่ดีครับตอนนี้ครับสวัสดีประกรณ์ตอนนี้ประกรณ์ไม่รู้ว่าอยู่ประกรณ์นี่เดือนหนึ่งมาค่ายครั้งหนึ่งครับแต่ก็จะถ่ายรูปว่าอยู่ค่ายนะ ตอนนี้ซ้อมมวย ตอนนี้อยู่ค่าย พี เค นะครับผม <laughs> ได้เลขตัวไหนได้เลขตัวไหนผมผมฝันว่าผม ไปอยู่แต่ค่ายมวยศิษย์สนองไม่รู้เป็นไรพักนี้ฝันเห็นแต่ค่ายเก่า นะครับฝันเห็นแต่ค่ายมวยเก่า สวัสดีเสียคิมด้วยคิดถึงเสมอนะครับคิดถึงเสียคิมเสมอนะครับ ก็เคยกินข้าวเคยเลี้ยงข้าวพี่ร้องก็เคยมีบ้างนะครับเสียคิมก็เป็น น้องนักมวยในค่ายก็น่ารักคนหนึ่งผู้หนึ่งเพื่อนนะครับเสียคิมก็ไว้หนวดไว้เขาไว้หนวด ไว้หนวดไว้เขา นะครับคิดถึงเหมือนกันเสียคิมนะครับตอนนี้ก็เป็นเจ้าของร้านทุเรียน ส่วนแฟนก็ขายทองคำนะครับขายทองตอนนี้ทองก็ลงนะครับอืม ไอ้พยาธิทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ดูดิ
เดี๋ยวมาครับมันเป็นอย่างนี้นะ
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
อีกสักแป๊บ
อ่ะ
อีกสักแป๊บครับเดี๋ยวมา
มึงส่องดูเฟซพี่แป๊บนึงนี่ทำไมเป็นอย่างนี้วะพยาธิ ที่แรกว่าสิได้จีที่นาแล้วครับอันท่านมีอยู่ครับท่านมีรายการอยู่ครับ ติดไวรัสกี่คน โอ้ห้าร้อยคนเลยเหรอ
Sorry sorry.
ทำไมเฟซบุ๊กมันเป็นอยู่วะ นอนของตื่นครับโอ้ยแต่ ซื้อเลขตัวไหนครับผมผมเซ็นไว้อยู่นะครับเดี๋ยวผมเซ็นไว้อยู่จักผมซื้อตัวไหนบุโอ้ยแต่เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ยเนาะ กระเป๋าเงินข่อย เจ้าจะเบิ่งเถอะ บ่มี ซื้อไปแล้วจ่ายเงินเขาจะไปซื้อไม่เยอะครับซื้อยี่สิบกว่าใบครับ แต่ตัวใดบุฝันเห็นแต่ค่ายมวยค่ายเก่าศิษย์สนองครับไปซ้อมมวยอยู่นู่น จะเป็นน้ำบุ ครับแล้วก็ซื้อไว้ที่เอาไว้ที่ใต้บ่ออีกยี่สิบใบครับ น่าซื้อวันสามพันกว่าบาทครับ ฝนตกบ่บ่ตกครับฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตก ซื้อซ้ำนี่ครับ ประมาณสามพันกว่าบาทครับพอได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมเด้อโอ้ยบ่ลืมดอกเสียชิมน้องรัก เสียชิมตอนนี้ก็เห็นว่าจะเป็นคุณพ่ออีกนะครับ <coughs> คุณพ่อ <coughs> นี่มีแต่ใบทองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทองข่อยเบิ่งเนี่ย ทองประมาณสิบเอ็ดบาทนะครับเนี่ย ทองคำสิบเอ็ดบาทส่วนนี้ก็ยาฆ่าพยาธิ นะครับสิบเอ็ดบาทอยู่เนี่ย อ้าว ครับ ส่วน เนี่ยจักสิวงไหนเนาะโอ้ยแต่ไม่รู้ว่าจะได้ชมวันไหนตอนนี้โรคโควิดโควิดก็ติดไปเยอะแยะไปหมดนะครับเด้อคนไหนที่ติดอยู่ก็ขอให้หายเร็วๆนะครับหายป่วยหายเจ็บไปเร็ว นะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งผมก็สิไปอยู่กันไรสิเลย <laughs> บ่เศร้าตีมวยเลยถือรางวัลที่หนึ่งเศร้าเลยเศร้าสิโม่ไปหนังเนาะเศร้าเลย นะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็เพนเลยเสียเพนวุฒิที่วุฒิเดี๋ยวพออันเดอร์บ่เห็นโดดล่มโดดแล้วไอ้พยาธิพยาธิ
ครับ
มึงมีรายการยังนี่พยาธิ
ยังนะครับผม
ยังไม่มีรายการนะ
ครับผม
<laughs> กูอยู่กับมึงนี่เหมือนกูเป็นคนบ้าที่บ่ายนะกูอยู่มึงนี่เอาพยาธินะ พระประแดงฝนตกครับอ๋อครับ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  เขาว่าฝนตกผมเพิ่งนอนเพิ่งตื่นครับหลับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครับเพิ่งตื่นครับ นอนหลังจะตื่น ว่าเลี้ยงลูกน้องซอยเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับนะครับผมก็เพิ่งเห็นข่าวนะครับเห็นข่าวที่ว่าอะไรสักอย่างเป็นนั้นผมไม่รู้เรื่องครับนะ บางคนก็ถามผมมาเยอะแยะไปหมดนะครับเด้อจักว่า อันเป็นยังไงเป็นไงผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับสู้ผมไม่รู้เรื่องดีกว่านะครับนะ ถามว่าผมเคยเห็นหน้าไหมเหมือนผมเคยเห็นหน้าอยู่คนที่สักลายเต็มหน้าน่ะที่ไปดูมวย เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่อืม ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งสิส่งมวยต่อบ่โอ้ยมึงเหลียวเลยเศร้า <laughs> สมมติมันเมื่อยมันล้าอย่างเนาะเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเมื่อล่ะ เมื่อยละเมื่อยละครับผมเออ มันถึงแน่มันถึงรวด อืม พระญาติ
ครับผม
คิดถึงเมียไหม
ก็คิดถึงเป็นธรรมดาครับผม
อ่ะถ้าสมมติว่ามึงกลัวอะไรมาติดทหารเนี่ยฮะทำไมถึงกลัวทหารยัง อ่ะจะไปคัดทหารแล้วมึงกลัวอะไร
ก็ก็กลัวอยู่ครับ
กลัวกลัวอะไรบ้างวะกลัวทหาร
ก็ไม่ค่อยกลัวแต่ก็กลัวครับกลัวอยู่ห่างเมียครับผม
กลัวอยู่ห่างเมียกลัวอะไรอีกวะ
คิดถึงเมียครับผมคิดถึงเมีย
คิดถึงเมียกลัวอยู่ห่างเมียแล้วกลัวอะไรอีก
ก็ไม่หอมแก้มเมียครับผม
กลัวไม่ได้หอมแก้มแม่เมีย
ครับผม
เอฟซี สป.ลาวครับ
ครับเอฟ
แล้วมึงกลัวอะไร
ซีครับ เอฟ ซี
กลัวอะไรอีกอะ
ก็ไม่ได้กอดเมียครับผม
เหรอ
ครับผม
มึงกลัวเมียเมียมีผัวใหม่ไหมวะ
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับ
เหรอไม่กลัวเหรอ
ครับ <laughs>
อ่ะ
ผมขอคนรักจริงนะแค่นั้นครับ
อ่ะสมมติว่ามึงแบบว่ามึงติดโรคหรืออะไรเป็นโรคโควิดหรืออะไรเนี่ย
ครับผม
แบบมึงจะกักตัวอยู่อยู่ไหมอยู่บ้านไหม
อยู่บ้านครับอยู่กับเมียสองคน
อยู่กับเมียเอ้ามึงจะเมียติดด้วยอีก
ติดด้วยครับ <laughs> รักรักกันติดด้วยกันครับ
อ้าว รักกันต้องติดด้วยกัน
ครับผม
ไอ้ไอ้บ้ามึงรักเมียมึงต้อง มึงต้องไอ้ให้ มึงต้องให้เมียติดดิโอ้ยตาย
เมียผมยอมได้ครับ
ฮะ
เมียผมบอกแล้วครับว่ายอมได้ครับ
ยอมได้ติดด้วยกันเลยติดโควิดด้วยกันเลย
ครับผม ครับผม
อ๋อมึงนี่ของแท้ดีวะ สุดยอดดีวะ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ย เอฟ ซี สป.ลาวครับทุกคนนะครับขอบคุณเบิ่งเอาเอาซ้ำอีกแล้วครับเมื่อย คันเว้าเอา